แอฟ ทักษอรคลิปนี้อ้อนสุดพลังทำแฟนๆใจละลายกันเป็นแถว เป็นอีกหนึ่งคุณแม่คนสวยเป๊ะและน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ อย่างสาวแอฟ ทักษอร คุณแม่ของน้องปีใหม่ โดยเราจะได้เห็นผลงานของคุณแม่แอฟนั้นผ่านจอแก้วอยู่บ่อยครั้ง มีทั้งงานพิธีกรและโฆษณา นอกจากนี้นั้นก็ยังมีอีเวนต์ต่างๆมากมาย และเราก็ยังจะได้เห็นภาพและคลิปน่ารักน่ารักผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกัน อย่างล่าสุด แอคเคาท์ ไอจี โพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้เผยคลิปแม่แอฟนั้นลิปซิงค์อ้อนหวานๆพูดว่า "หนูไม่ได้อยากได้ชาแนลหรอกนะ หนูอยากได้ชาบูกับชาไข่มุกค่ะ" บอกได้เลยค่ะว่าท่าทางของคุณแม่นั้นอ้อนสุดพลังจนแฟนคลับทั้งชายและหญิงเห็นแล้วใจละลายไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ
หนูไม่อยากได้ชาแนลหรอกค่ะ หนูอยากได้ชาบูกับชาไข่มุกค่ะ
เรียกได้ว่างานนี้ตกหลุมรักแม่แอฟกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ